ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านหมอดูตาทิพย์นะครับผมนะฮะโค้งสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันโชควันลาภแล้วนะครับ FC ครับผมพอบอกว่าจะมาย้ำให้เม็ดเดียวเลยนะครับหางเดียวเลยนะครับผมจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อม ๆ กันนะครับเนาะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพ่อหมอดูตาทิพย์กันนะฮะว่างวดนี้ชุดเน้นของพ่อจะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมารับชมพร้อม ๆ กันครับ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวพ่อขายก๋วยเตี๋ยวพร้อมบ่ค่ะ
แม่น
โอ
โอ้
ขายก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านเลยนะพ่อเนาะ
้
แม่น
เดี๋ยวไปซิมก๋วยเตี๋ยว
คือ
มาเบิ่งดวงได้กินก๋วยเตี๋ยว
มา อ่า มาดูดวงได้กินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับผม
ค่ะ งวดนี้บ่บ่ย้ำอีกบ่พ่อ
ย้ำอยู่
เพิ่นมาฝันอีกบ่พ่อ
อืม
ย้ำตัวเก่านั่นล่ะ
โอ้ยตัวเก่าแล้วครับพ่อ
แม่น
คือวันนี้ FC ทางบ้านบอกให้ตามชุดเน้นให้หน่อยนะครับพ่อชุดที่พ่อหมอชอบเป็นพิเศษเลยครับผม
ชอบก็คือ เน้นก็ตัวเก่านั่นล่ะ
อืม
08 09
ศูนย์แปดศูนย์
25
ศูนย์แปดศูนย์เก้าสองห้า
แม่น
เป็นชุดเน้นนะพ่อเนาะ
แม่น 25นี่เน้นคัก
อืม คือเน้นเน้นนี่คือสองห้าเลยใช่ไหมพ่อ
แม่น
ก็คือไม่ไม่ไม่มีฝันเพิ่มใช่ไหมครับพ่อ
ฝันอยู่
หืมเอา
ฝันจั่งใดพ่อเว้าสู่ฟังแหน่
ก็ฝันแต่ นั่นล่ะทันได้แก้ไปละฝันเห็นพี่ชายน่ะ
ยังค่ะ
โอ้
เว้าแล้วบ่ฮึฝันเห็นพี่ชาย
พี่ชายเลาเสียแล้วล่ะ
ครับ
ก็จักว่าไปหยังฝันว่าสิไปทำบุญ สิไปหาพ่อกับแม่ ปรากฏว่าพ่อแม่ยังอยู่ว่าซั้น
อืม
สิไปเลยลัดไปย่างไปเลยไปพ้อพี่ชาย มึงสิไปหยังไปหาพ่อกับแม่ มึงสิไปหยังกูฆ่าตายแล้วว่าซั้น
อืม
เลาว่าแบกมีดมีดโต้
ครับ
ฮ้วย เจ้ามาสร้างเป็นสิไปฆ่าพ่อกับแม่จั่งใดว่าซั้น เลยสูนขึ้นบักใหญ่คว้าเลยเอามีด
อืม
ไล่ฟัน มีดก็มีดยาวเดะ ส่ำด้ามเสียมนี่ยาวยาวเลาแล่นว่าซั้นดังเฮิดดังเฮิดในฝัน ผู้เมียขึ้นก็สิตีใส่หยังบ่08ก็09คือเก่า
ศูนย์แปดศูนย์เก้า ศูนย์แปดศูนย์เก้าที่แรกฝันเห็นป่าเลยเนาะ
เออก็นั่นก็ฝันเห็นปลานั่นล่ะฝันเห็นเลายามใดบ่แปดก็เก้าล่ะมาพี่ชาย
อืม
โอ้ถ้าฝันเห็นพี่ชายนี่จะมาแปดมาเก้าเลยครับพ่อ
แม่น
แปดเก้า
แต่เลาเสียแล้วเดะ
เอ้าบ่ค่ะ อายุจักปีแล้วพ่อ
อ้าวเจ็ดสิบเท่าใดล่ะเจ็ดสิบห้าบ่
อืม ตรงกันอีก
ตรงกับห้าสิบเจ็ดพ่อเลยนะครับผม
อืมห้าเจ็ดเจ็ดห้า
อืม
เลาอายุเจ็ดสิบห้าเลาเสีย
ตรงกับเลขดวงเพิ่น
อืม เลขดวงที่มาแรงคือห้าสิบเจ็ด
แม่น
อืม
ครับ
ก็เลยตีใส่ว่ามีดนี่มันเป็นหนึ่งบ่ซั้นก็เลย ก็หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
หรือศูนย์หนึ่งเก้า
อืม กลับไปกลับมา
ก็ศูนย์มาแรงอยู่แล้วล่ะศูนย์
งวดงวดนี้ศูนย์มาแรงนะครับ
แม่น
วิ่งเลยได้บ่พ่อ วิ่งศูนย์นี่
เออวิ่งได้ศูนย์น่ะ
วิ่งศูนย์
แต่บนเด้อ
วิ่งศูนย์เป็นหยังคือว่าบนค่ะพ่อ
อ้าวมันเลขสามตัวเด้
โอ้มันจะเป็นสาม
เลขศูนย์เก้าน่ะมันออกแล้วอยู่ล่างมันบ่กล้าออกอีกหรอก
อืมมันสิขึ้นเทิงบัดนี้
อืม
แม่น
อืม วิ่งบน
แต่สองห้านี่ว่าล่าง
สองห้ามาล่าง
แน่นอนหลายฝันหลาย
แต่ก็ตัวเก่าเลยเนาะพ่อแม่นฝันก็ได้
แม่น ฝันเห็นบักหนึ่งมาหา
ครับ
เอาหยังมาให้บ่เอาให้ เอากางเกง หอบอาญะอาญะว่า เอากางเกงมาให้พ่อซั่นถิ่มบัวลงนุ่งดูพอดี นุ่งตัวใดก็พอดี แต่เป็นกางเกงเก่าเอาเอาของดีๆมาให้บ่ได้เอาไปเอาของเก่ามาให้กูเนาะซั่นคิดว่าในใจ
กางเกงเก่า
ครับ
แต่คันที่ว่าก็เกรงใจมันว่าซั่น
อืม ตัวเก่า
แม่นหนึ่งเกิดพศยี่สิบห้า
อืม
สิบสี่กุมภาอายุสี่สิบสอง
ครับ
ย่าง เกิดวันที่สิบสี่เลขคาดว่า
ครับ
หนึ่งมาเนี่ยต้องออกของมัน
ตัวใดค่ะ
พศยี่สิบห้า
พศยี่ห้า
อายุสี่สิบสองก็เลยเอาว่า
เดี๋ยว
สองสี่สองห้า
สองสี่
สองสี่
โอ้ มีเพิ่มมาสองสี่นะพ่อเนาะ
มันไล่กันเนาะ
แม่น
สองสี่สองห้า
เพราะอายุสี่สิบสอง
ครับ
อายุสี่สิบเอ็ดแล้วมันเต็มแต่เดือนกุมภาเลยกุมภามากก็เลยย่างสี่สิบสอง
ตัวนี้แล้วเนาะ
แต่บ่เห็นมาโดนแล้ว แต่เก่าเคยมาอ่าฝันเห็นก็เลขมันก็สิออก อยู่นี่ล่ะบ่สองห้าก็สองสี่ แต่เก่ามันออกมายามใดมันออก25น่ะ
อืม
หรือ14วันที่เกิดมัน
ครับ ไม่สองสี่ก็สองห้านะพ่อเนาะ
อ้าวส่งเก่ามันสิเลขตัวเก่าตัวเลข27ออกแล้วยัง25เขาให้มางวดที่แล้วนะคาดว่าสิติดอีก27 25มันออกแล้ว27มันก็สิยัง25
อืม แม่นแล้ว ตัวเก่า งวดที่แล้วที่เพิ่นให้มา
ครับ
หรือสิเป็นเก่าที่มันออกก็09เนาะพ่อ
แม่น
มีสองตัวพู้นเดะอยู่นี่ มี25กับ09
09ก็เป็นอันเก่ากับ08แต่ฝันเห็นป่า
อืม
คันสิตีใส่แต่ป่าอย่างเดียวก็เป็นปลากด
อืม
แต่ว่าศูนย์เนี่ยศูนย์ให้เราศูนย์ว่าได้มีดไล่ฟันของใจแต่ว่ามีดนี่เป็นหนึ่งบ่ก็มาเขาก็ฟังฝันว่าผู้มาขายปลายืนอยู่กลางพะวออยู่น่ะ
ครับ
เป็นหนึ่งก็ได้
หนึ่งหยังล่ะพ่อ
หือ
หนึ่งหยังล่ะ
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์แปดหรือเก้าแปดอยู่นี่ล่ะศูนย์แปดศูนย์เก้าเก้าแปดให้มาก่อนแล้วเด้ให้ไปแล้วเลย
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์แปด ตัวเก่าอยู่นี่เนาะ
แม่น
ก็ศูนย์แปดคือเก่า ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ศูนย์แปด
อืม
บ่ไปไกลดอกอยู่นี่ล่ะเลข
ครับ
จ้ะ
เลขมันอยู่แถวๆนี้นะพ่อเนาะ
แม่น
ไม่ศูนย์แปดก็ศูนย์เก้าเนี่ยนะครับ อืม
แต่ว่าศูนย์เก้าเนี่ยคาดว่าคือสิมาแต่ขึ้นบน
ครับ
มาอีก
แม่นอ่าให้เด็ดๆก็คือหนึ่งศูนย์เก้า
เด็ดๆเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
ล่างสองห้า
เน้นๆเลยเนาะค่ะ
อืมเน้นๆเลยนะครับผม
ที่เหลือก็ซื้อไว้พอฟัง คันมักจั่งเอา
อ่าผู้มักก็ซื้อผู้บ่มักก็ผ่าน
ค่ะ
ครับ
อ่าแนวฝัน
ชอบจั่งตาม บ่มักก็ผ่าน
คาดว่าคือสิเข้าอยู่ดอก
ครับ
บ่บนก็ล่าง
มั่นใจ
มั่นใจอยู่
เป็นฮ่อม ๆ บ่พ่อ
มั่นใจก็ที่แล้วมาว่าหั่น
ค่ะ
ก็ยังโมโหอยู่ก็มาถามค่าเลขบ่ได้ซื้อเนาะ
อืม
เออ
ครับผม
เขียนให้เป็นตัว
ก็ยังบ่มั่นใจอยู่
บ่ต้องมาตีซ้ำเนาะ ว่าหั้นนี่
เออบ่คิดว่าเขาเอาเลขมาให้
เอ้ย งวดนี้ล่ะ เอาจัง ๆ เลยค่ะ
วันนี้มาชุดเน้นเลยเนาะ
ชุดเน้น
หนึ่งศูนย์เก้ากับสองห้านะครับผม
แม่น
เพิ่มมาสองสี่เท่านั้น
อืม
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์แปดค่ะ
กันไว้ซื่อดอกสองที่น่ะกัน
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับผม ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อหมอนะครับ ผมหมอดูตาทิพย์นะฮะ
ค่ะ
หรือว่าใครอยากมาดูดวงก็มาโทรหาพ่อหมอได้นะครับผมสำหรับคนที่จะดูดวงนะครับผมหรือได้กินก๋วยเตี๋ยวอีกต่างหากนะครับผม ครับ ดูดวงเสร็จได้กินก๋วยเตี๋ยวพร้อม แต่ต้องซื้อนะครับ ผม <laughs> ไม่ใช่ฟรีนะไม่ใช่โรงทานนะครับ ผมต้องซื้อนะก๋วยเตี๋ยวถ้วยเท่าไหร่พอชามเท่าไหร่ครับผม
เอาวันที่สิบอ่ะ
ค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะ
ว่าโอ้เดี๋ยววันนี้แอดมินจะไปลองชิมนะครับผม
FC ผ่านไปผ่านมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวพ่อหมอก็ได้เด้อ
ครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อหมอนะครับ ผมครับ
ครับขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับ ครับนี่ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ ผมของพ่อหมอดูตาทิพย์นะครับ ชุดเน้นก็คือ 109กับ25 นะครับ FC ครับผม เน้นเน้นพิเศษเลยนะครับ วันนี้เรามาเอาชุดเน้นเลยนะฮะ109กับ25 นะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้รับข่าวสารแนวทางใหม่ๆของทางช่องนะครับ ผมพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันโชควันลาภแล้วนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆกันทุกท่านครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ